สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Big Deko นะฮะ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่ของ Wahl Magic Clip นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดใครชอบนะครับ ก็กดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจของช่องผมนะครับ อันเนี้ย Wahl Magic Clip นะครับ กับ Wahl Super Taper เนี่ย คือโครงสร้างเขาจะเป็นตัวเดียวกันนะฮะ แต่ว่าเปลี่ยนแค่ฝาคันโยกสวิตช์ที่เป็นคนละสี แล้วก็เรื่องของฟันนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มีเทคนิคอะไรบ้างที่ในการเปิดฝาแล้วเปิดง่ายๆนะฮะ อันนี้นะครับ Wahl Magic Clip เวลาเราจะเปิดนะฮะเราแค่กดตัวนี้เบาๆ ดันไปข้างหน้า ไม่ต้องดันยกนะฮะ ดันไปข้างหน้า ฝาเขาจะหลุดนะฮะ แล้วเราจะคลายน็อตตัวนี้ 3 ตัวนะฮะ นี่นะครับ วิธีการเปิดนะฮะ ให้เรางัดจากตรงนี้นะฮะ นี่ อย่างงัดอย่างนี้นะฮะ เพราะถ้างัดอย่างนี้ขึ้นมากริบล็อกตรงนี้จะหัก เพราะตรงนี้มันจะมีกริบล็อกอยู่ ให้เราเปิดอย่างนี้ กริบล็อกตรงนี้นะฮะ ถ้างัดตรงนี้เขาจะยึดงัดเขาจะงัดกับฝามอเตอร์ไว้ ถ้าเรางัดอย่างนี้ปุ๊บกริบตรงนี้จะหักร้าว แต่ถ้าเรางัดอย่างนี้ปั๊บ มันจะไม่เป็นไรนะฮะ อันนี้นะครับ เสร็จแล้ว เราจะทำการคลายน็อตตรงนี้นิดนึงนะฮะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะล็อกแบตเตอรี่ไว้ ไม่ต้องเยอะนะฮะ ให้มันเผยได้นิดนึงนะฮะ แล้วเราก็จะทำถอดสวิตช์ตัวนี้ แล้วก็ดึงมันขึ้นมาเลย แค่นี้นะฮะ เวลาเปลี่ยน แล้วเวลาใส่ตัวใหม่ เวลาเราใส่เราก็จะมีเขี้ยวนะฮะ ใส่ให้ตรงเขี้ยวไป แล้วเราก็จะยัดเสียบไปอย่างนี้ ที่สำคัญนะฮะ แผง BMS นะฮะ ขออภัยนะ BMS ถ้าเราใส่เนี่ย เราต้องใส่ขวางมาท่านี้นะฮะ เพราะไม่งั้นมันจะไปงัดกับช่วงฝาช่วงด้านเนี้ย แล้วฝามันจะปิดไม่สนิทนะฮะ ส่วนสายให้เราพับลงไปอย่างนี้ นี่ฮะ พับลงไปอย่างนี้ แค่นี้เอง นี่ เราก็ใส่สวิตช์ตรงนี้ให้เหมือนเดิม แล้วขันน็อตตรงนี้นะฮะ กลับที่เดิมนะฮะ ขันให้แน่นนะฮะ แต่ไม่ต้องแน่นมากนะ เอาแค่ตึงมือพอ มันก็จะสุดละ เพราะถ้าเกิดขันแน่นมากพลาสติกมันจะแตกนะฮะ แล้วเราก็จะใส่ฝากลับเข้าไป แล้วกดตรงกลางนะครับ เพราะตรงกลางมีกริบล็อก แค่นี้เองครับ ใช้งานได้แล้วนะฮะ ใส่น็อตตรงนี้1ตัว ตรงนี้1ตัวนะฮะ และตรงนี้1ตัว อันนี้นะฮะใครที่ใช้สว่านมือนะฮะไม่ต้องกดแน่นมากนะฮะเดี๋ยวฝาเดี๋ยว body แตกนะฮะ เหลือไว้นิดนึง แล้วเราก็มาใช้มือขัน คือมือขันเราจะรู้สึกว่ามันตึงมือเราก็พอละ แต่ถ้าเราเกิดจะใช้เครื่องมากเกินไปนะฮะ body อาจจะแตกได้นะฮะ นี่ครับ แล้วเราก็ใส่ฝา ตัวนี้กลับเข้าไป อ่ะ Super Taper ก็เหมือนกันนะฮะคลายน็อตตัวนี้ถอดปลั๊กแล้วก็ดึงแบตเตอรี่ออกแล้วก็สับไฟแต่ว่า Super Taper ก็จะมี น็อต3ตัวเหมือนกันนะฮะแค่นั้นเองนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องผมได้เลยนะครับขอบคุณครับ